ไม่มีเงินเลยว่ะ ทำไงดีวะเนี่ย คุณเป็นใครอ่ะ
คุณนี่ดูจะต้องการเงินมากเลยนะ
ก็ต้องการระดับหนึ่งนะ
งั้นมาเล่นเกมกับผมดีกว่า
เกมอะไรหรอ
เกมนี้เป็นของประเทศเกาหลี
แล้วมันได้จริงปะ
ชื่อว่าตักจี มันจะได้จริง ถ้าคุณชนะผม ผมจะให้ครั้งละ20 บาท แต่ว่าถ้าคุณแพ้ผม คุณจะต้องโดนผมตบหน้า ดิวไหม
อืมดิวก็ได้
อืม
โอเคตกลง
งั้นมาเริ่มกันเล่นกัน
ได้
เกมนี้ ผมจะวางไว้อย่างนี้ แล้วคุณก็แค่ปามันลงไป ถ้ามันเด้งกลับ คุณก็ชนะ แต่ว่าถ้ามันไม่เด้ง คุณก็ต้องโดน เอาล่ะ ผมให้คุณก่อน เชิญ หืม
อ๋อ
ตาผมแล้ว มันเด้ง
โอ้ย
ลุกขึ้นมา ตาคุณ อืม เด้ง20 บาท
ขอบคุณนะ
ของคุณ เอาอีกไหม
เอาอีกก็ได้
อือฮึ ตาผม มันเด้ง พอแล้วหรือยัง
พอแล้วก็ได้
อืม
เพราะว่าเจ็บมากๆ
จบเกมเพียงเท่านี้ หากคุณต้องการเงินเพิ่มอีก ติดต่อผม ทางนามบัตรนี้ เอาล่ะไว้เจอกันใหม่ ถ้าคุณแค่สโมสร
ยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกท่านสู่โอกาสที่ท่านไม่เคยได้รับจากระบบเศรษฐกิจภายนอกมาก่อน สังคมที่ทุกท่านอาศัยอยู่ดำเนินภายใต้โครงสร้างที่เอื้อประโยชน์ให้กับบางกลุ่มเท่านั้น ขณะที่คนส่วนใหญ่ต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนทางการเงิน ท่านมาที่นี่เพราะผลกระทบของสภาวะเศรษฐกิจที่บิดเบี้ยว ภาวะเงินเฟ้อที่ลดทอนอำนาจซื้อหนี้สินที่เพิ่มขึ้นจากค่าครองชีพที่สูงขึ้น และตลาดแรงงานที่ไม่มีที่ว่างสำหรับทุกคน เงินเฟ้อเกิดขึ้นเมื่อปริมาณเงินในระบบเพิ่มขึ้นเร็วกว่าการเติบโตของสินค้าและบริการ ทำให้มูลค่าของเงิน ลดลงส่งผลให้ราคาสินค้าสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยที่รายได้ของประชาชนไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยแม้แต่น้อย ทางแก้ไขก็คืออาศัยการควบคุมอัตราดอกเบี้ย กำกับดูแลปริมาณเงินและพัฒนาโครงสร้างเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างสมดุล การว่างงานเป็นผลจากการขาดแคลนโอกาสในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการว่างงานเชิงโครงสร้าง หรือการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี การว่างงานจากภาวะเศรษฐกิจถดถอย ปัญหานี้แก้ไขได้ ทางการพัฒนาทักษะแรงงานให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด การสนับสนุนภาคธุรกิจนั้น มีทั้งขนาดกลางและขนาดเล็ก รวมถึงการออกนโยบายสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ และท้ายที่สุด ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเป็นผลจากการกระจายรายได้ที่ไม่เป็นธรรม ระบบภาษีที่เอื้อประโยชน์ให้คนรวยมากกว่าคนจน และโครงสร้างทางสังคมที่กำจัดโอกาสของผู้ที่เกิดมาในสภาพแวดล้อมที่เสียเปรียบ การลดความเหลื่อมล้ำต้องอาศัยการปฏิรูประบบภาษี การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เท่าเทียม และการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับทุกคน แต่นั่นก็คือสิ่งที่โลกภายนอกไม่มีวันทำให้ท่านได้ ที่นี่เราให้โอกาสที่เท่าเทียมแก่ทุกคน กฎมีเพียงข้อเดียว จงเล่น และชนะซะ หลังจากนี้ขอให้ทุกท่านเดินก้าวมาข้างหน้าและรับหมายเลขของท่านไป เพื่อไปสู่กระบวนการถ่ายรูป ถัดไป เกมที่ทุกท่านจะเล่นต่อจากนี้ มีบทลงโทษอันแสนสาหัสยิ่งกว่าที่ทุกท่านคิด เกมนี้คือเกมที่ทุกท่านคุ้นหน้าคุ้นตาดี A E I O U U จงหยุด A จงเดิน เหมือนที่ทุกท่านเคยเล่นแต่เด็กขอให้ทุกท่านโชคดีกับเกมนี้
พูดด้วย A E I O U A E I O U ยิ้มยิ้ม
นิ่งไว้ ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน โอ้ย
Player eliminated.
พูดด้วย A E I O U A E I
เกมต่อจากนี้ที่พวกท่านจะได้เล่นเป็นเกม original จากประเทศไทย โดยอิงจากบริเวณที่อยู่อาศัยของพวกท่าน จะมีทั้งหมด 2 ช่วงด้วยกัน ช่วงที่ 1 คือเกมสอดเข็มเข้ารู ช่วงที่ 2 คือเกมแกะยากันยุง ขอให้ทุกท่านโชคดีในเกมที่ 2
ถ้าเริ่มแล้วหันมาคุณครูยกปืนขึ้นด้วยถ้าจะให้เริ่มอ่ะเข้าใจป่ะ
เข้าใจป่ะ
พร้อมเล่นหรือยังอ่ะ
อืมใจป่ะ
ฝั่งนู้นพร้อมหรือยังตายนะ
เข้าใจป่ะ
ตายนะ
เออเดี๋ยวมันก็ตาย
โอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ตาย ใช่
เราสองคนนี่สุดๆนะ พร้อมยังครับ ยกปืนขึ้นดิ โอ้ไปครับอันนี้อยู่กูมันมีเวลาแค่2 นาทีเองนะเว้ย20 วิแล้วนะ เร็วมือเข้าเร็ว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  สอนให้เข้านะ สอนให้เข้าดิวะ
เฮ้ยเฮียกูก็รีบอยู่แม่งเอ้ย แม่เอ้ย
อยู่ไหนมึงเป็นแม่สีเดียวกูปะเนี่ย
นี่นี่นี่หยิบหยิบไม่ได้ หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้ไม่ได้เออ เอ้า บิว
ไอ้ดินรูปๆมันก่อนไหม น่ารูปๆให้มันเป็น เฮ้ย
เอากรรไกรมาตัดได้ไหมว่ากูเริ่มว่าผ่า เฮ้ยเฮ้ยแแม่งเอ้ยกว่าจะได้เลยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ได้แล้วเย้
ไปกันต่อไอ้สัตว์
ใจเย็นไอ้สัส
เฮ้ย
มาด้วยมาด้วย เหลือเวลา1 นาที
เสร็จแล้ว โอ้ยมึงก็ช้าเกิน
ขอโทษได้ไหมล่ะ
โอ้โห
เวลายัง
แหมมึงถ้ามึงจะช้าได้ขนาดนี้เนี่ย
1 นาที ไปแล้วเฮ
เฮ้ยเหี้ยไอ้สั้ตว์ มึงช้าได้ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ ลืมไป
Player eliminated.
ดิ้นด้วยดิ้นด้วยดิ้นดิ้นสอนที่ใหม่ดิ้นด้วย
Player eliminated.
ดิ้น เย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
้เฮ้ย
เฮ้ยแต่แป๊บนึงนะทำไมกูรู้สึกหน้ามึงคุ้นๆไอ้230มึงเป็นใครอะจริงๆ
มึงก็คุ้นๆว่ะ
กูว่ามันคุ้นๆอยู่นะ
001 เดี๋ยวพวกกูมาแล้ว
ต่อไปจะเป็นเกมสุดท้ายของทุกท่าน
ต่อไปเกมสุดท้ายแล้วใช่ไหม
อือฮึ
เชิญตามกับผมมาเลย
นำมาได้เลย ลองกูแน่
นะ พูดไปได้
คนตายไปตั้งเยอะแยะ จะได้เงินกี่บาทวะ
สักล้านหนึ่งพอ
ไม่คือก่อนมาที่เนี่ยกูรวยนะเว้ย ไปเจอมึงด้วย
เฮ้ย
แต่กูโดนมึงไล่ต่อยกูเลยตัวแรก
การต้องมีประสิทธิภาพ
ไอสโมเตคำเตยอย่าพูดดิแต่โดนกูสโมโตยคำแม่ในสาร
หมดแพ้อุตสาห์ใส่กูไอ้ลูกอีสาน
แล้ว นั่นอะไร
อยู่ น่าสงสารเนี่ย
พอแล้วพี่
แต่ว่าสวยว่ะไอ้เหี้ยคนชมไป
ไป
เนี่ยสงสารกูจริงๆไอ้ห่า
เกมสุดท้ายคืออะไร
รัสเชียนรูเล็ตครับ
อืม ใครต้องเริ่มก่อนวะ
Russian Roulette สินะ
เกมแห่งดวงเรื่องปกติ แล้วมึงตกงานได้ไง
จะรู้เหรอ
อ้าวไอ้นี่มันตอบกูตีจริงๆไหนต้องเอาเหตุผลดีๆ
ใครเริ่มก่อนวัดกันตรงนี้แหละ
แน มึงเริ่มก่อนนะ ถ้าอย่างนั้น ธรรมดา จะไปยัง
นัดแรก จะไปหรือเปล่า
แต่ว่าบุญแกเขายังมีอยู่นะ
ว่าแต่มึงเหอะ มาอยู่นี่ได้ไง
ฮะ เสือ
เนี่ย
ไม่เทศบาลไอ้
ก่อนที่ฉันจะมาที่นี่นะ เศรษฐกิจบนโลกเนี้ยมันย่ำแย่มาก จะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะ โลกที่แกเคยอยู่ ก่อนที่แกจะมาที่เนี่ย เงินฝืดเงินเฟ้อ ปัญหาการขาดแรงงาน เหมือนอย่างที่ผู้คุมพูดมาตอนแรกเลย มันโคตรจะย่ำแย่ นโยบายการเงินและการคลัง มันไม่ทำสักอย่าง กูก็มาอยู่ตรงนี้ไง อีก3 นัดนะ โอกาสรอดคือ1 ใน 2พาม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 
แหมข้าวมึงข้าวไปตั้งเยอะมึงไม่พูดเยอะหน่อยว่าพูด
พามไปอยู่นั่นแหละ โอกาสรอดคือ1 ใน 2ชีวิตเองตอนนี้กับเศรษฐกิจด้านนอก
ตอนนี้กูอยากยิงหน้า ปากตรงนี้ยิงตรงหน้ามึงได้ไอ้เหี้ย เฮ้ย
น่าขำว่ะแน่จริงมันก็ยิงดิ
แหมไอ้เหี้ยถ้าไม่ติดว่ากรรม
ยิงมาเถอะนะอย่าพูดเลย
กูว่า ครั้งนี้เสียวอยู่นะ
โอกาสรอด
กูจำได้แล้วมึงเป็นใคร
คือ1 ใน 2
กูขอให้มึงตายแล้ว
ความคิดของฉันตอนนี้นะ ถ้าเป็นตัวแกเนี่ย เหลืออีก2 นัด แค่ควักปืนออกมา แล้วหันปืนไปที่ศัตรู แล้วก็ยิง
แม่
คงจะตายแล้ว
มุกเยอะได้แล้ว
แต่มันแบบ
มึงตะกี้มึงบอกมึงห้ามมึง
โคตรจะหน้าด้านอ่ะเพราะฉะนั้นนะ
ยิงหัวตัวเองให้ตายเร็วๆสิเสียเวลา
ถ้ากูไม่ตายนัดเนี้ย มึงก็ตายนะเว้ย
กูไม่กลัว
แต่ว่าถ้ากูตายอ่ะ ถ้ามึงชนะ ฝากเศรษฐกิจโลกกันนะเว้ย ถ้าชนะนะ